สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับวันนี้พบกับผมฮิม QuickServ นะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักนะครับโน้ตบุ๊กนะฮะที่มีความพรีเมียมสูงมากๆนะครับจาก Dell ในรุ่น Dell Latitude นะครับ เจ็ดห้าสามศูนย์ ตัวเนี้ยนะครับเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นะครับที่ Dell เนี่ยนะครับจัดจำหน่ายใน position ที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยนะครับมีความพรีเมียมนะฮะตัวเนี้ยนะฮะ body เนี่ยเขาทำมาจากตัวคาร์บอนไฟเบอร์เลยนะครับให้น้ำหนักที่เบานะครับแข็งแรงแล้วก็คงทน เป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ในองค์กรนะครับมีขนาดจออยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะฮะซึ่งจริงๆสเปคเขาค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วกันนะครับว่าสเปคตัวเครื่องเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือด้านหน้าตัวเครื่องเขานะครับ body สีเข้มๆดำๆอันนี้นะฮะอันนี้เป็นเหมือน Kevlar เลยนะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลย นะครับด้านล่างเครื่องก็จะเป็นอ่าอาจจะดูเหมือนมีความพัสดุพลาสติกนิดนึงนะ วัสดุเขามีช่องระบายอากาศเนาะมีชื่อรุ่นตรงนี้นะครับมีโลโก้พวก Windows ต่างๆนะครับอันนี้เป็น body ภายนอกอ่าถ้ามองจากด้านหน้าเครื่องเข้ามานะครับบริเวณด้านขวาของตัวเครื่องเขาตรงนี้ จะมีพอร์ตนะครับ ยู เอส บี Type C ที่เป็น Thunderbolt ด้วยมาให้หนึ่งพอร์ตตัวนี้รองรับการชาร์จ นะครับไฟนะครับทั้งขาเข้าและขาออกแล้วก็สามารถที่จะแปลงนะครับเป็นพวก อะแดปเตอร์ docking ออกมานะครับเป็น พวก Display Port พวกนี้ได้นะครับเราสามารถซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงมาเพิ่มได้ ยู เอส บี นะครับ Type A ที่เป็นแบบ สามจุดสอง นะครับอันนี้มีความเร็วอยู่ที่ห้า Gigabit per sec มีช่องระบายความร้อนแล้วก็มีตัว Universal Audio Jack มาให้หนึ่งช่องอันนี้เป็นด้านนี้ ขยับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เริ่มตรงนี้เลยนะครับตัวนี้มันจะเป็น dummy นะครับสล็อตเนี่ยจริงๆเขาดีไซน์เป็น option เราสามารถที่จะใส่ตัว USIM นะครับหรือว่า SIM card เพื่อ connect ตัว สี่จี พวก แอล ที อี อะไรพวกนี้ได้นะฮะแต่ว่ารุ่นที่เรามารีวิวตัวนี้นะครับไม่ได้ใส่ option ตัวนี้มานะครับมีสล็อตเป็น Type C Thunderbolt นะครับสามารถที่จะจ่ายไฟได้เช่นเดียวกันนะครับหนึ่งสล็อต ยู เอส บี นะครับ Type A สามจุดสอง นะฮะมาให้อีกหนึ่งพอร์ตเป็นสเปคเดียวกับพอร์ตอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีมาให้อีกหนึ่งพอร์ตนะครับแล้วก็ตัว Wedge Shaped Lock นะครับเราสามารถที่จะ ล็อกตัวเครื่องนะครับไว้กับพวกโต๊ะทำงานหรือว่าเสาต่างๆนะครับการเคลื่อนย้ายได้เผื่อว่าเราไปตั้งโชว์ข้างนอกนะฮะ ครับด้านหลังบานพับนะครับเดี๋ยวผมขอลองบานพับนิดนึง นะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงมาก นะครับมีช่องระบายอากาศตรงนี้ด้วย ถ้าเห็นดูนะครับตัวนี้จะมียางเล็กๆนะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่ายางมีไว้ทำอะไรนะครับจริงๆแล้วคือเขามีไว้สำหรับเวลาเปิดเครื่อง เห็นไหมฮะเกิดอะไรขึ้น ยางมันจะไป กดที่พื้นเดี๋ยวผมเปิดด้านนี้ให้เพื่อนๆดูดีกว่า นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับมันจะมีการอันนี้ครึ่งทางแล้วนะครับเก้าสิบองศาถ้าเราเกินไปปุ๊บมันจะมีการยกเครื่องขึ้นมาเห็นไหมฮะ กระดกเครื่องขึ้นมาตรงนี้นะครับยางที่รองอยู่ตรงขอบจอด้านล่างตัวนี้มันจะเป็นตัวยกเครื่องขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้กันกระแทกด้วยไม่ให้ตัวฝาเคสเราเนี่ยเป็นรอยนะครับข้อดีของการกระดกขึ้นมาลักษณะนี้ก็คือว่า ตำแหน่งการพิมพ์นะครับการวางมือเนี่ยมันก็จะมีองศายกขึ้นมาทำให้เราพิมพ์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยนะครับสำหรับการเปิดเครื่องด้วยมือเดียวนะครับผมจะเทสให้เพื่อนๆดูว่าทำได้หรือเปล่านะครับนี่ผมแตะด้วยนิ้วเดียวเลยนะผมยกเคสขึ้นมาเลย เปิดได้นะครับอ่าคือน้ำหนักเครื่องนะครับอ่าศูนย์ของเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็บานพับจริงๆบานพับอะค่อนข้างค่อนข้างตึงๆ firm ๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้ฝืดขนาดที่เราไม่สามารถเปิดด้วยมือเดียวได้ นะครับก็ ก็สะดวกดีนะครับถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างดีแต่ว่าข้อสังเกตนะครับถ้าเราเปิดมาจนจนสุดละสักเก้าสิบองศาเนี่ยถ้าเราดันไปต่อเนี่ยมันจะเริ่มยก เห็นไหมครับอันนี้อาจจะต้องเอามือช่วยกดไว้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่มันจะเริ่มยกตัวเครื่องขึ้นมาความฝืดมันจะนะครับเริ่มมากขึ้นก็จะกระดก ด้านหน้าของตัวเครื่องขึ้นมา อ่ะเปิดมาแล้วนะครับ เห็นอะไรบ้างนะครับจอตัวเนี้ยนะครับเป็นจอขนาดสิบห้านิ้วสเปคเยอะมาก maximum อย่างเช่นความสว่างอยู่ที่สี่ร้อย nit อันนี้สูงสุดนะครับแล้วก็ความละเอียดจอเนี่ยสูงสุดก็อยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ ตัวด้านบนของจอตรงนี้ เป็นกล้องนะครับแล้วก็กล้องเอง support ที่เป็น ไอ อาร์ Camera ด้วยนะฮะมีชัตเตอร์นะครับเปิดปิดตรงนี้ได้นะเดี๋ยวนี้ก็จะนิยมโน้ตบุ๊กก็จะนิยมลักษณะนี้นะครับไม่ได้ใช้ก็ปิดไปเลย ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันของ Windows นะครับในเรื่องของพวกการสแกนพวกใบหน้าในการล็อกอินอะไรพวกนี้ได้นะครับมีฟังก์ชันตรงนี้มาให้ ด้านบนฝาเคสนะครับ มีไมโครโฟนนะครับที่เป็นแบบ Dual Microphone มาให้นะครับเสียงที่ได้รับเนี่ยก็จะมีมิติขึ้นมานะครับฟังชัดเลยทีเดียวนะฮะ ด้านล่างก็มีโลโก้ Dell นะครับคีย์บอร์ด นะครับเป็นภาษาไทยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของคุณภาพเลย นะครับ feeling ในการกดเยี่ยมมากๆนะฮะปุ่มเปิดปิดนะครับที่เป็นแบบ Fingerprint Reader ด้วยก็มีมาให้นะครับกดปุ่มเปิดเครื่องปุ๊บเขาอ่านลายนิ้วมือเราไปเลยนะครับ Windows Hello Login เข้าไปเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งกรอก PIN นะครับหรือว่า Password อีกรอบหนึ่ง นะครับ Touchpad ขนาดใหญ่ นะครับโอ้กดแล้วเงียบนะครับตัวนี้ เงียบมากเลยอ่ะมีความรู้สึกกึกๆเบาๆนะครับมีความนุ่มมือนะครับแต่ว่ากดได้ค่อนข้างลึก นะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับเนื่องจากว่าหน้าจอมีขนาด สิบห้า นิ้วเพราะฉะนั้นในการทำงานเองเนี่ยก็ พวกพวกระยะของปุ่มต่างๆเนี่ยก็มาตรฐานเลยสามารถกดได้แบบสะดวก นะครับวางมือได้สะดวกแน่นอนนะฮะแล้วก็มีตัวโลโก้ นะครับ Intel Core ไอ เซเว่น มาให้ด้วย ครับในส่วนของสเปคเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังอีกทีละกันอ่ะเดี๋ยวนะนิดนึง ตรงนี้ลำโพง นะครับยาวปื๊ดเลย ตรงนี้นะครับก็ให้เสียง ที่มาจากตัวชิปประมวลผลตัว Realtek นะฮะให้ตัวเสียงที่ค่อนข้าง High Definition เลยแหละนะครับแล้วก็มีมิติ มากๆนะครับตัวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองเปิด ฟังดูจริงๆนะครับเสียงค่อนข้างเทพเลยนะฮะ หมดแล้วนะครับในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวสเปค ภายในเครื่องนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ที่มีเพิ่มขึ้นมาบ้างดีกว่าว่าเขามีความแตกต่างกับโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆยังไงบ้าง สำหรับตัว Latitude ตัวนี้เขามีความสามารถที่เหนือกว่าคู่แข่งในหลายๆส่วนอย่างเช่นฟังก์ชันเรื่องของพวก Express Sign In เรามานั่งหน้าเครื่องปุ๊บเนี่ยตัวระบบก็จะล็อกอินเข้าเครื่องให้อัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเป็นพวก Look Away Detect นะครับหมายถึงว่าเวลาเราลุกขึ้นไปจากเครื่องหรือว่าไม่ได้ใช้งานนะครับก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะมีการ dim แสงขึ้นมานะครับตัวเครื่องตัวนี้นะฮะรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับถึงระดับ Wi-Fi ซิก อี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มี option ที่เราสามารถที่จะใส่ซิมที่เป็น สี่จี หรือ ห้าจี ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ รุ่นเนี้ยนะฮะรองรับ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้ตั้งแต่ ซี พี ยู ที่เป็นตระกูลพวก ไอ ห้า ถึง ไอ เจ็ด เลยนะฮะส่วนเทคโนโลยี vPro เนี่ยก็รองรับเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตัว ซี พี ยู ที่เรา เลือกใช้นะครับตัว Memory นะครับตัวหน่วยความจำเนี่ย Maximum ตัวเครื่องรองรับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง กิกนะฮะแต่ว่าตัว RAM เองเนี่ยเขามีอยู่สอง option นะฮะ option ที่เป็น ดี ดี อาร์ สี่ เนี่ยเขาจะรองรับความเร็วอยู่ที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ส่วน RAM อีกประเภทหนึ่งนะครับเราเรียกว่า แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับรองรับ speed สูงสุดอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะฮะเป็น Integrated RAM นะฮะหมายถึงว่าเราจะต้อง config มาจากโรงงานเลยไม่สามารถที่จะมาอัปเกรดทีหลังได้ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องการใช้ RAM ที่เป็น แอล พี ดี อาร์ ห้า สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยจะใส่ได้กับทุก ซี พี ยู ไม่ใช่นะครับลองเช็คกับทางฝ่ายขายของทาง QuickServ ดูก่อนก็ได้นะครับส่วนตัวการประมวลผลกราฟิกเองนะฮะก็จะเป็นการใช้ จี พี ยู on board นะครับหรือว่า Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics นะครับซึ่ง integrate มาอยู่บน ซี พี ยู เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็รองรับภาพในระดับของพวก โฟร์ เค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวดิสเครื่องเนี่ยไม่รองรับดิสที่เป็นจานหมุนแล้วปัจจุบันเนี่ยก็จะรองรับดิสที่เป็น เอ็ม ดอท ทู ซึ่งก็จะวิ่งใน bus ของ พี ซี ไอ Express NVMe SSD นะครับรองรับทั้งคลาส สามสิบห้า แล้วก็ สี่สิบ Maximum ความจุอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นะฮะสำหรับแบตเตอรี่ที่รองรับในตัวเครื่องเนี่ยมีสองแบบนะครับแบบแรกก็คือสามเซลล์มีขนาดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด วัตต์อาวนะฮะอันนี้ก็ปกติก็จะเป็นประมาณสามเซลล์นะครับที่มาติดตั้งมาแต่ว่าท่านไหนต้องการที่จะไปใช้งานข้างนอกยาวๆเนี่ยก็สามารถเลือก option ในรุ่นที่เป็นสี่เซลล์ได้ซึ่งก็จะมี กำลังนะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปด วัตต์อาวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบห้า นิ้วก็จริงแต่ว่าตามสเปคเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็เนื่องจากวัสดุแหละนะครับใช้วัสดุค่อนข้างพรีเมียมเป็นพวกคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับมี accessory ที่มาในกล่องด้วยก็คือตัว อะแดปเตอร์นะครับซื้อโน้ตบุ๊กไม่ให้อะแดปเตอร์มานี่น่าจะโดนเฉ่งพอสมควรนะครับ อะแดปเตอร์เนี่ยมีสามกำลังนะครับหกสิบวัตต์หกสิบห้าแล้วก็เก้าสิบวัตต์นะครับสำหรับรุ่นที่เรารีวิวตัวนี้ นะครับเป็นขนาดหกสิบห้าวัตต์นะหัวเขาจะเป็น Type C เนาะ ครับอ่าเป็น Type C ธรรมดาเลยตัวนี้ นะครับก็มีสาย เอ ซี ที่เป็นหูมิกกี้เมาส์มาให้ด้วยหนึ่งเส้นนะครับในกล่องก็จะมีมาแค่นี้เลยแล้วก็กับตัวเครื่องก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกคู่มือซึ่งพวกเราเองก็คงไม่ได้ใช้งาน สรุปนะครับ Latitude เจ็ดห้าสามศูนย์ ตัวนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กสิบห้านิ้วที่น้ำหนักเบาใช้วัสดุพรีเมียมประสิทธิภาพสูงนะครับรองรับการทำงานนะฮะใน workload ทั่วๆไปนะครับหรือว่าระดับจะสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยได้อย่าง สบายเลยนะฮะก็ เขาเรียกว่า ท่านไหนนะครับที่อาจจะเป็นระดับหัวหน้างานนิดนึงนะครับหรือว่ามีแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้พลังงานจากการประมวลผลเนี่ยที่สูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะเขารองรับการทำงานร่วมกับพวกแรมที่เป็นพวก ดี ดี อาร์ ไฟว์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นไงบ้างครับนะครับผมคิดว่าก็ข้อมูลวันนี้นะครับน่าจะทำให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กนะครับที่มีความพรีเมียมประสิทธิภาพดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะตัดสินใจมาเลือกรุ่นเนี่ยนะครับไปทำงานกับท่านได้นะครับฝากไว้แล้วกันนะครับท่านไหนสนใจสินค้าตัวนี้นะครับติดต่อฝ่ายขายของทาง QuickServ ได้นะครับสำหรับวันนี้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับแล้วเรามาพบกันในการรีวิวผลิตภัณฑ์ในลำดับถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ